มาครับผมวันนี้พี่นนท์จะพามาดูของกินของใช้ที่แสดงถึงความเป็นไทยสักสี่ห้าอย่างมาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับผมถุงหูหิ้วใส่แก้วพลาสติกแบบนี้นะครับผมตามร้านขายชานะครับนี่ feel ประเทศไทยนะครับผมต้องหิ้วแบบนี้สะดวกมาก อันต่อมานะครับผมยาหม่องตราถ้วยทองนะครับผมไปต่างจังหวัดทีไรบ้านปู่บ้านน้าบ้านอาบ้านญาตินะครับผมก็จะเจอยาหม่องอันนี้อยู่ในบ้านนะครับผมเวลามดกัดแมลงต่อยวิงเวียนศีรษะทาถูทาถูก็หายครับผม อันที่ สาม ถุงแกงใส่กับข้าวนะครับผมก็จะเห็นได้บ่อยๆตามตลาดนะครับผมพ่อค้าแม่ค้ามักใช้อันนี้กันนะครับผม Thailand only ต้องใช้อันนี้เลยครับผมถุงแกงมัดหนังยาง อันที่สี่รองเท้าช้างดาวหูหนีบสุดทนวัยรุ่นมักชอบใส่กันเท่ๆ เป็นรองเท้าแตะที่อยู่กับคนไทยวัยรุ่นไทยมานานครับผม อย่างเท่ อันสุดท้ายนี่เลยมาม่าครับผมอยู่คู่ครัวคนไทยมายาวนานแสนนานนำไปต้มกินตอนใกล้สิ้นเดือนนี่รสชาติดีมากนะครับผมแต่วัยรุ่นชอบใส่เครื่องปรุงแล้วกินดิบๆเพราะมันอร่อย เขย่าเขย่าให้เครื่องปรุงคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมเทใส่มือแล้วก็เข้าปาก อร่อย แล้วทุกคนคิดว่ามีอะไรอีกบ้างที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยคอมเมนต์มาครับผม